มิว ศุภศิษฏ์แถลงเคลียร์ปมดราม่าก๊อปปี้งานคนอื่น กลายเป็นดราม่าเดือดหลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ปล่อยมิวสิกวิดีโอ cover เพลง Afterglow ศิลปินเอ็ด ชีแรนแต่กลับเจอกระแสวิจารณ์หนักในโซเชียล เมื่อมีคนมองว่ามิวสิกวิดีโอของเจ้าตัวมีภาพบางส่วนที่มีความคล้ายคลึงกับมิวสิกวิดีโอเพลง I Like Me Better ที่เป็นมิวสิกวิดีโอ cover ของยอน NCT ศิลปินบอยแบนด์เกาหลีใต้และยังจับสังเกตว่ามีความคล้ายกับศิลปินคนอื่นๆอีก จนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และแฮชแท็กมิว ศุภศิษฏ์ชอบก๊อปงานคนอื่นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย แม้จะมีการขอโทษจากทีมงานแล้ว แต่มิวก็ยังไม่ได้ขอโทษและชี้แจงแต่อย่างใด ล่าสุดมิว ศุภศิษฏ์พร้อมด้วยทนายนิด้าได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงถึงเรื่องที่เกิดขึ้นณห้องแถลงข่าวชั้น 4 โรงแรมแกรนด์พอยต์เทอร์มินอล 21 ซึ่งก่อนจะเริ่มแถลงข่าวมิวยกมือไหว้พร้อมทั้งขอโทษทุกคนที่รู้สึกลำบากใจกับเรื่องนี้จากใจจริง พร้อมทั้งบอกว่าเสียใจมากจริงๆ เพราะไม่คิดว่าจะทำให้หลายคนได้รับผลกระทบในวงกว้างมากขนาดนี้ บันเทิงไทยรัฐจึงได้มีการสรุปออกมาเป็น 12 ข้อด้วยกันเกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวดังนี้ ประเด็นที่ 1 ทางบันเทิงไทยรัฐเขาก็ได้สรุปไว้ว่า 1. เรื่องมิวสิกวิดีโอ cover เพลง Afterglow ได้ลิขสิทธิ์มาจาก Warner Music โดยตรง เจตนาคือเนื่องจากมีแฟนคลับต่างชาติจำนวนหนึ่ง และอยากให้เขาตามรอยเวลามีโอกาสมาประเทศไทยอยากให้เห็นว่าประเทศไทยมีมุมมองที่สวยมาก มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจเลยใช้คอนเซปต์ Street Walk เดินเล่นในกทม ประเด็นที่ 2 ซึ่งหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นก็ได้เข้าไปดูมิวสิกของเจฮยอน NCT ซึ่งถูกเปรียบเทียบว่าคล้ายกันก็มีความคล้ายมีตามจุดที่แฟนๆ ได้แคปมาใน Twitter ความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้คือต้องบอกตรงๆว่าไม่มีเจตนาก๊อปปี้หรือทำให้คล้ายและตนก็ให้ทีมงานโปรดักชันและครีเอทีฟเข้าไปดูด้วยว่าคล้ายยังไงบ้างสำหรับตนรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆทำให้เราต้องใช้เวลาไตร่ตรอง เรามีแถลงการออกมา 3 ฉบับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและได้ลบมิวสิกวิดีโอแล้ว ประเด็นที่ 3 ทนายนิด้าพูดถึงหนังสือชี้แจงจากทีมงานว่าออกมาเพราะไม่สบายใจที่คนมองว่าก๊อปปี้ผลงาน ถ้าตัดมาช็อตต่อช็อตมีความคล้ายคลึงกัน แต่บนโลกนี้เรื่องความคล้ายคลึงบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ ซึ่งมิวได้ลบมิวสิกวิดีโอออกและทำหนังสือชี้แจง มันน่าจะเพียงพอสำหรับการกระทำที่เกิดขึ้น แต่คนอยากให้ชี้แจงจนมาสู่การแถลงข่าวในวันนี้ กับเรื่องที่คนมองว่าไม่จริงใจ ไม่อยากให้มองกันตรงนั้นทุกอย่างที่ทำก็ออกมาจากใจอยู่แล้ว ถ้ามองด้วยอคติก็ไม่จริงใจอยู่ดี ประเด็นที่ 4 ทนายนิด้าเผยว่าที่ผ่านมามิวปรึกษาตลอดว่าสิ่งที่ทำมีตรงไหนที่ผิดพลาดไป ซึ่งตนก็ยืนยันกับมิวว่าการกระทำแบบนี้ไม่ใช่การละเมิดลิขสิทธิ์ ไม่ผิดกฎหมายข้อไหนเลย อยากถามเหมือนกันว่านับจากนี้ต่อไปจะเอากฎหมายหรือความพอใจ ถ้าเอาเรื่องกฎหมายเป็นที่ตั้งวันนี้มิวอาจไม่ต้องขอโทษก็ได้ เพราะในแง่ของกฎหมายละเมิดลิขสิทธิ์ไม่มีข้อไหนที่ผิดเลย ถ้าพูดตามความพอใจคือแฟนคลับอีกฝ่ายไม่พอใจและมีการแซงชั่น กดดันให้คนมานั่งขอโทษ เราจะอยู่แบบนี้หรือให้สังคมเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า ประเด็นที่ 5 คนมองว่าพอเกิดเรื่องแล้วยังไม่ได้ยินคำขอโทษจากมิวทนายนิด้าบอกว่าจริงๆตนเป็นคนบอกน้องเองว่าไม่อยากให้น้องขอโทษ เพราะตนมองว่าไม่ผิดกฎหมายการลบมิวสิกวิดีโอออกและชี้แจง ถ้านี่เป็นบทลงโทษก็คิดว่าเหมาะสม และทุกคนน่าจะรับได้ แต่ถ้ามาชี้ว่าให้เป็นมิวพูดเท่านั้น ตนคิดว่าเป็นการสร้างบทลงโทษขึ้นมา แล้วทุกคนคิดว่ายุติธรรมกับมิวหรือเปล่า ประเด็นที่ 6 มิวชี้แจงต่อว่าเรื่องลุคและคาแรคเตอร์ต่างๆ ก็อยากให้สบายๆมากที่สุดและ costume เป็นคนจัดมาให้ แล้วตอนนั้นผมเป็นสีนั้นจริงๆ ทำมาตั้งแต่เดือนมกราคม และใช้สีนี้ในการถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วย เรื่องสตอรี่บอร์ดตนให้ reference เพลง I Love You 3000 กับโปรดักชั่นไป ทางเขาก็ไปหาเพิ่มอีก 3 เพลง ซึ่งตนเป็นแฟนคลับของ Boyce Avenue อยู่แล้ว และมีเพลง Torn ที่คล้ายแต่เขาถ่ายที่ออสเตรเลีย ตัว storyboard เขาวางไว้แค่ location ในการถ่ายว่าจะไปร้านไหนบ้าง เพื่อทานอาหารไทยและขนมไทย storyboard มีแค่นั้น ประเด็นที่ 7 มิวบอกว่าความรู้สึกแรกที่เห็น MV อีกฝ่าย ตนรู้สึกว่าเป็น MV ที่ common practice มากๆ การเดินบนถนนถ่ายรูปกับสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำอยู่แล้ว ท่าเดินต่างๆ ท่าโพสก็มีหลายท่า แต่ท่าที่ถ่ายรูปสวยเหมาะกับ MV เป็นภาพจำของตากล้องอยู่แล้ว เขาจะรู้ว่ามุมนี้สวย ลองถ่ายแบบนี้สิ ยืนยันไม่ได้ก๊อปและ MV ของเจฮยอน ตนเพิ่งได้ดูตอนเกิดเรื่องจริงๆ ประเด็นที่ 8 กับเรื่องที่เกิดขึ้นมิวรู้สึกเสียใจมาโดยตลอด เราโดนโจมตีเราเสียใจอยู่แล้ว คนที่รักที่อยู่รอบตัวเราแฟนๆเราและคนอื่นๆเกิดความขัดแย้ง เรารู้สึกว่าทุกอย่างดิ่งลงไปเรื่อยๆเสียใจมากๆจนออกมาขอโทษในวันนี้ ถามว่าเรื่องราวจะไม่บานปลายแบบนี้ถ้าออกมาขอโทษตั้งแต่แรก ก็อย่างที่ทนายนิด้าบอกไป คือตนปรึกษาทนายมาโดยตลอดว่าควรจะออกมาเมื่อไหร่ เพราะอยากขอโทษนานมากๆแล้ว แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องไตร่ตรองก่อนถึงออกมาในวันนี้ ประเด็นที่ 9 ทนายนิด้ายืนยันว่าการทำมิวสิกวิดีโอหรือหนังสักเรื่องที่มีพล็อตเรื่องแค่ถ่าย street walk ต่างๆกฎหมายไม่คุ้มครองให้ เพราะเป็นสิ่งที่ใครก็ทำกันได้ เป็นสิ่งที่ปกติมาก ดังนั้นถึงบอกว่าไม่มีในแง่มุมไหนเลยที่เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ แต่ถ้ามองว่าถึงไม่ละเมิดก็ไม่ควร นั่นหมายความว่าทำตามความพอใจเองแล้ว คนเล่นโซเชียลกำลังบัญญัติกฎหมายขึ้นมาว่าไม่พอใจแปลว่าผิด ผิดแล้วต้องถูกลงโทษ ถ้าพูดกันจริงๆ มันไม่สามารถทำได้ในขณะที่เรียกร้องกฎหมายก็อยากให้เคารพกฎหมายว่าอะไรทำได้หรือไม่ได้ อีกทั้งการที่มีแฮชแท็กเรียกร้องให้มิวออกมาพูดก็ถือเป็นการละเมิด ประเด็นที่ 10 มิวพูดถึงแฟนคลับทั้งของตนเองและของคนอื่นว่า เข้าใจทุกคนจริงๆ เพราะทุกคนรักศิลปินตัวเอง คาดหวังให้ศิลปินทุกคนไปในทางที่ดี ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่สนับสนุนมาโดยตลอด ความรักที่ทุกคนให้มา การสนับสนุนของทุกคนสามารถทำให้สร้างสรรค์ ผลงานต่อได้เป็นแรงบันดาลใจให้พัฒนาตนเองและอยากสร้างสรรค์ให้ดีขึ้น ประเด็นที่ 11 ที่คนโจมตีในแง่จริยธรรมและจรรยาบรรณมากกว่ากฎหมายจึงทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทนายนิด้าถามกลับว่า แล้วจรรยาบรรณกับจริยธรรมอะไรคือมาตรฐานอะไรคือบรรทัดฐาน เอาเกณฑ์จากตรงไหนทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตอย่างปกติ สุขไม่รบกวนหรือเบียดเบียนใคร เพราะยึดถือกฎหมายเป็นหลักทุกอย่างจะไม่กระทบกระทั่งใครเลย ตอนนี้มีคนสนับสนุนและไม่สนับสนุนมิว คนที่สนับสนุนบอกอยู่ในมาตรฐานแล้ว มีจรรยาบรรณแล้ว คนไม่ได้สนับสนุนก็บอกอีกอย่างหนึ่ง เลยไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งถูกหรือผิดดังนั้นบางเรื่องถ้ามีกฎหมายที่ชัดอยู่แล้ว ถ้าจะบอกว่าทั้งเพลง 5 นาที บอกว่าไร้จรรยาบรรณเลยก็เป็นการปรับปรำให้โหดร้ายมากเกินไป ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ 12 มิวพูดถึงแจฮยอนว่าเสียใจมากๆที่ไปดึงเขามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะไม่มีเจตนาทำให้ใครต้องรู้สึกผิดอะไรเลย ต้องขอโทษเขาจริงๆที่เอาชื่อเขามาเกี่ยวข้องด้วย ยอมรับว่าหลังเกิดเรื่องก็เป็นห่วงว่ากระทบงาน แต่สุดท้ายว่าวันนี้ก็ต้องขอโทษอยู่ดี เพราะรู้สึกผิดมากๆจริงๆ ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีก